สวัสดีรอบดึกครับ วันนี้ก็นั่งเครียดกับ Wii U เนาะ เดี๋ยวจัดการ เฮ้ย เอาให้ชนะแล้วกัน รอบนี้นะ 5 ตัว เหมือนเดิม ปึ๊บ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  เอ้า เป็นกรรมใครมาเนี่ย เดี๋ยว ผมต้องเจอกับระดับเทพเท่านั้น ให้ 5 เราขอ 1 พอ ชนะรอบนี้นอนได้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงคืน แล้วนะครับ นอนไม่หลับ แบตเหลืออะไรเนี่ย โอ้โห เหลือ 12% มาเลยมา ไปไหนละ ไปไหน รีบจบ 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 รีบปิดจ็อบ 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 มาแปลงร่างมา โอเค เรียบร้อย เฮ้ย เราเพิ่งเบ่งพลัง โอเค เปิดก่อนเลยตัวที่ 2 คูลเลอร์เหรอ คูลเลอร์ใช่ไหม คูลเลอร์ ยินดีต้อนรับคูลเลอร์ ตัวที่ 2 นะจ๊ะ โห เฮ้ย เฮ้ย เล่นของใหญ่เลยเหรอ มาถึงอะ ได้ดิ เล่นก่อนใช่ไหม เล่นก่อนใช่ไหม ก่อนใช่ไหม อืม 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 เอามั่ง อุ้ยโลกแตกเลย เอาก่อนใช่ไหม ได้เลย อย่าร้องขอชีวิต อย่าร้องขอชีวิตนะ โอ้โห ขึ้นเต่าเหรอ โอ้ ทีเดียว ไปเกิดใหม่เลย ตัวที่ 4 นี่ดับไป 3 แล้ว มาดิ เบบี้ ลาโลกได้เลย เพิ่งลดไปหลอดเดียวเองนะเนี่ย <laughs> อืม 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 โอ้ แปลงมาใหม่อะแปลงมาตาย <laughs> เอานี่ไปกิน เท่ากันแล้วนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลือดเราเท่ากันแล้ว ตัวสุดท้ายจะปราบได้ไหมเนี่ย เออ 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 อุ้ย เลือดเท่ากันแล้ว เมื่อตอนไอ้อะไรนะ ตอนบ่ายๆผมแพ้ รอบนี้ชนะ อืม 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 โอ้ย ชิวๆ หายจากโลกซะ 5-1 เป็นไงล่ะมึง